สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้วันที่ 14 วันอาทิตย์เดือนมิถุนายน ผมนพภูมิแซ่ตั้งนะครับผมเป็นพ่อค้าพลอยมาหลายสิบปีวันนี้ภูมิใจนำเสนอนะครับก้อนพลอยทับทิมธรรมชาติก้อนนี้นะครับเป็นของประเทศโมซัมบิกนะครับหนัก4 โล 7 ขีดและข้อสำคัญนะครับก้อนนี้ไม่ว่าท่านผู้ใดไปถาม Google นะครับก้อนพลอยทับทิมธรรมชาติก้อนนี้นะครับไปถาม Google ว่าก้อนใหญ่ที่สุดในโลกเรียนท่านผู้ชมนะครับเขาจะนำก้อนนี้ของผมมาลงหน้าหนึ่งนะครับว่าเป็นก้อนใหญ่ที่สุดในโลกนะครับแต่เรียนท่านผู้ชมนะครับก้อนนี้ก็ใหญ่จริงๆนะครับ เพราะหนักถึง4 โล 7 ขีด 23,000 กว่ากะรัตนะครับเรียนท่านผู้ชมนะครับ เรียนท่านผู้ชมนะครับก้อนนี้นะครับก็ใหญ่จริงๆนะครับเพราะหนักถึง4 โล 7 ขีดนะครับ <coughs> แล้วข้อสำคัญนะครับ ตอนนี้มันไม่ใช่เป็นก้อนพลอยทับทิมธรรมชาติเมื่อถาม Google นะครับว่าใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ ทำไมมาก้อนนี้นะครับเป็นพลอยทับทิมสตาร์นะครับ เพราะทุกคนที่มาดูก้อนพลอยทับทิมก้อนนี้นะครับพรรคพวกผมนะครับที่เป็นพ่อค้าพลอยรวมทั้งช่างที่มารับงานผมทำไม่ว่าพลอยเนื้ออ่อนหรือพลอยทับทิมหลังเบี้ยเขาบอกเฮียนี่เป็นก้อนพลอยทับทิมสตาร์ที่แพงที่สุดในโลกนะครับผมโชคดีมหาศาลเลยนะครับเรียนท่านผู้ชมในเมื่อใหญ่ที่สุดในโลกเมื่อถาม Google เป็นก้อนพลอยทับทิมธรรมชาติเรียนท่านผู้ชมผมก็โชคดีมหาศาลนะครับไม่คิดไม่ฝันนะครับ เดี๋ยวนี้มาเป็นก้อนพลอยทับทิมสตาร์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกมันก็แพงกว่าก้อนพลอยทับทิมธรรมชาติไม่ต่ำกว่า10 กว่าเท่านะครับเรียนท่านผู้ชมนะครับเรียนท่านผู้ชมแล้วข้อสำคัญนะครับก้อนนี้นี่นะครับผมโชคดีมากนะครับที่ผมซื้อมามีดานเกาะเป็นสีน้ำตาลนะครับ แต่ผมเห็นเนื้อพลอยโปร่งใสผมถึงซื้อมานะครับพอทำความสะอาดก็เป็นสีชมพูเข้มเช่นนี้นะครับแล้วก็มีเหลือบสตาร์สวยเช่นนี้นะครับถ้าลิโกรู้นะครับว่าก้อนนี้เป็นพลอยทับทิมสตาร์นะครับเขาคงขายผมนะครับไม่ต่ำกว่า 1,000 ล้านเหรียญผู้ชมนะครับเพราะก้อนนี้หนักถึง4 โล 7 ขีดนะครับเหลือบสตาร์ไหมครับท่านผู้ชมหนาปึกทั่วทั้งก้อนเลยนะครับแล้วข้อสำคัญนะครับก้อนนี้นะครับเนื้อพลอยโปร่งใสต่างหากนะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายท่านผู้ชมมาดูเป็นหลักฐานนะครับ ว่าก้อนนี้นะครับถึงใหญ่แต่เนื้อพลอยก็โปร่งใสนะครับนี่ผมส่องกับอากาศได้ไหมครับเนื้อพลอยยังโปร่งใสเลยนะครับยังไม่ใช้ไฟฉายส่องนะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายท่านผู้ชมดูเป็นหลักฐานนะครับเมื่อถาม Google นะครับก้อนพลอยทับทิมธรรมชาติของประเทศโมซัมบิกที่ใหญ่ที่สุดในโลกเขาได้นำก้อนนี้ผมลงหน้าหนึ่งนะครับเมื่อปีที่แล้วแล้วทุกวันนี้ไม่ว่าท่านผู้ชมนะครับไปถาม Google ได้นะครับ ไม่ว่าท่านสุภาพบุรุษหรือท่านสุภาพสตรีนะครับไปถาม Google ก้อนพลอยทับทิม ของประเทศโมซัมบิกก้อนใหญ่ที่สุดในโลก ผมรับประกันนะครับเขาจะนำก้อนนี้ผมมาลงหน้าหนึ่งตลอดกาลนะครับว่าใหญ่ที่สุดในโลกนะครับเพราะใหญ่จริงๆนะครับเพราะก้อนพลอยธรรมชาติทั่วไปเรียนท่านผู้ชมนะครับทับทิมคือราชาแห่งพลอยนะครับน้ำดีๆสีดีๆแพงกับเพชรนะครับแล้วก้อนธรรมชาติทั่วไปหนักไม่ถึง100กะรัตนะครับก้อนนี้หนัก4โล7ขีด 23,000 กว่ากะรัตใหญ่มากนะครับแล้วข้อสำคัญเนื้อพลอยโปร่งใสเดี๋ยวจะถ่ายท่านผู้ชมดูเป็นหลักฐานนะครับแล้วนะครับว่าแล้วก็ให้ท่านผู้ชมดูนะครับ ว่าถาม Google นะครับก้อนพลอยทับทิมธรรมชาติของประเทศโมซัมบิกใหญ่ที่สุดในโลกเขาลงหน้าหนึ่งว่าใหญ่ที่สุดในโลก และจะให้ท่านผู้ชมดูเม็ดไพลินสตาร์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกด้วยนะครับหนัก 2.8 ขีดซึ่งเขาจะขายกว่า 10,000 ล้านนะครับแต่ก้อนพลอยทับทิมของผมก้อนนี้คือราชาแห่งพลอยศักดิ์ศรีเหนือกว่านะครับเพราะทั่วโลกยอมรับนะครับทับทิมนะครับเป็นราชาแห่งพลอยน้ำดีๆสีดีๆแพงกับเพชรนะครับเขาถึงเป็นราชาแห่งพลอยนะครับเดี๋ยวจะถ่ายท่านผู้ชมดูเป็นหลักฐานนะครับ นี่นะครับเรียนท่านผู้ชมนะครับเห็นพระพวกผมบอกอยากรู้อะไรถาม Google จะบอกเราทุกสิ่งในโลกนะครับซึ่งผมมีก้อนพลอยทับทิมธรรมชาติของประเทศโมซัมบิกเลยเฉพาะนะครับ ผมซื้อไว้เยอะนะครับเลยเฉพาะก้อนหนึ่งนะครับหนักไม่ต่ำกว่า1ขีดถึง500กะรัตถึงเป็นกิโลนะครับผมมีไม่ต่ำกว่า 2,000 กิโลนะครับผมก็ได้ถาม Google นะครับตามที่เพื่อนผมแน่อยากรู้อะไรถาม Google จะบอกเราทุกสิ่งในโลกผมก็ได้ถามก้อนพลอยทับทิมนะครับธรรมชาติของประเทศโมซัมบิกก้อนใหญ่ที่สุดในโลกอยากจะดูเป็นบุญตานะครับเพราะผมมีจำนวนมากพอผมถาม Google เห็นไหมครับเรียนผู้ชมเขาได้นำก้อนนี้นะครับของผมที่นำเสนอท่านขั้นต้นนะครับมาลงหน้าหนึ่งเลยนะครับว่าเป็นก้อนพลอยทับทิมธรรมชาติของประเทศโมซัมบิกใหญ่ที่สุดในโลกเลยนะครับแต่จริงๆมันก็ใหญ่จริงๆนะครับเพราะก้อนนี้หนักถึง4โล7ขีดนะครับเห็นไหมครับท่านผู้ชมชัดเจนนะครับท่านผู้ใดไปถาม Google เมื่อไหร่ทุกวันนี้นะครับก้อนพลอยทับทิมธรรมชาติของประเทศโมซัมบิกใหญ่ที่สุดในโลกผมรับประกันนะครับเขาจะนำก้อนนี้ของผมลงหน้าหนึ่งว่าใหญ่ที่สุดในโลกตลอดกาลนะครับและเรียนท่านผู้ชมนะครับยังมีเม็ดไพลินสตาร์นะครับเรียนท่านผู้ชมนะครับ ซึ่งศักดิ์ศรีนะครับ สู้พลอยทับทิมของผมไม่ได้นะครับศักดิ์ศรีเป็นแค่แม่ทัพนะครับถูกกว่าเยอะนะครับผมก็ได้ถาม Google นะครับอยากจะดูเป็นบุญตาเม็ดไพลินสไตล์ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับผลลัพธ์นะครับผมถาม Google เห็นไหมครับเขาได้นำเม็ดนี้มาลงหน้าหนึ่งนะครับหนัก 1,404 กะรัตนะครับเจ้าของเป็นพ่อค้าเพชรพลอยชาวศรีลังกานะครับ ซึ่งหนัก 1,404 กะรัตก็เท่ากับ 2.8 ขีดเพราะขีดหนึ่งเท่า 500 กะรัตหนัก 1,404 กะรัตก็เท่ากับ 2.8 ขีดเห็นไหมครับเม็ดหนึ่งเท่ายังเล็กกว่าไข่ไก่นะครับเท่าฝ่ามือนะครับเห็นไหมครับสิ่งที่ผมตกใจมากนะครับเขาจะขายกว่า 10,000 ล้านบาทนะครับนี่นะครับเห็นไหมครับของที่ใหญ่ที่สุดในโลกเมื่อครูขั้วการันตีประเมินค่าไม่ได้นะครับก็ถูกต้องนะครับเพราะธรรมชาติก็เช่นกันนะครับเม็ดไพลินสตาร์เมื่อมาทำหลังเบี้ยนะครับส่วนมากเม็ดหนึ่งก็ไม่ถึง100กะรัตเม็ดนี้หนัก 1,404 กะรัตก็ถือว่าใหญ่จริงๆนะครับเขาถึงจะขายแพงๆนะครับเพราะถือว่าใหญ่ที่สุดในโลกประเมินค่าไม่ได้มันก็ถูกต้องนะครับส่วนนะครับเรียนท่านผู้ชม นะครับส่วน ทับทิมสตาร์ของผมนะครับทุกวันนี้นะครับ ก้อนพลอยทับทิมธรรมชาติที่ใหญ่ที่สุดในโลกของผมนะครับก้อนนี้นะครับเมื่อถาม Google นะครับเรียนท่านผู้ชมนะครับ ไม่ได้เป็นทับทิมธรรมดาแล้วนะครับเป็นทับทิมสตาร์ซึ่งแพงกว่าทับทิมธรรมชาติถึง10กว่าเท่านะครับและข้อสำคัญทับทิมสตาร์นี่นะครับแพงกว่าเม็ดไพลินสตาร์เมื่อกี้ที่ผมเรียนท่านผู้ชมเมื่อถามกูเกิลใหญ่ที่สุดในโลกซึ่งหนัก 2.8 ขีดเบากว่าผม10กว่าเท่านะครับเพราะก้อนนี้ของผมหนักถึง4โล7ขีดนะครับหนักกว่า10กว่าเท่านะครับ ซึ่งเขาจะขายกว่า 10,000 ล้านเมื่อปีที่แล้วนะครับผมได้เสนอนะครับให้เชิญไปนะครับซื้อถูกๆแค่350ล้านแล้วผมบอกนะครับหลังปีใหม่ที่ผ่านมานี้ถ้ายังไม่มีใครเชิญผมจะให้เชิญไม่ต่ำกว่า 1,000 ล้านนะครับแต่ตอนนี้ผมก็ยังให้เชิญเท่าเก่านะครับเพราะทุกวันนี้นะครับมีไข้หวัดโควิด -19 ระบาดทั่วโลกรวมทั้งประเทศไทยนะครับผมก็ไม่ขึ้นราคานะครับ เพราะผมซื้อมาเป็นก้อนพลอยทับทิมธรรมดานะครับผมก็ได้ให้เชิญถูกๆเพื่อที่จะได้เงินไปต่อยอดสร้างบทไวขึ้นนะครับเพราะผมอายุ61ย่าง62จะไปวันไหนไม่ทราบผมถึงขายถูกๆเท่าเก่านะครับ350ล้านนะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายท่านผู้ชมดูเป็นหลักฐานนะครับว่าก้อนนี้นะครับไม่ใช่ว่าใหญ่ที่สุดในโลกเนื้อพลอยก็สวยที่สุดในโลกคือโปร่งใสนะครับ เดี๋ยวท่านผู้ชมนะครับดูความพิเศษของผมของก้อนพลอยทับทิมธรรมชาติก้อนนี้ของประเทศโมซัมบิกเมื่อถาม Google ลงหน้าหนึ่งว่าใหญ่ที่สุดในโลกเนื้อพลอยก็พิเศษสวยที่สุดในโลกนะครับเห็นไหมครับหนักถึง4โล7ขีด 23,000 กว่ากะรัตส่องไปที่ไหนเนื้อพลอยสว่างไสวไปทั่วเห็นไหมครับชัดเจนนะครับความพิเศษสุดตอนนี้นะครับเพราะก้อนพลอยทับทิมธรรมชาติทั่วไปหนักไม่ถึง100กะรัตนะครับหนักแค่ไม่ถึงแค่ไม่ถึง100กะรัต50-60กะรัตส่วนมากก็ทึบตันแล้วนะครับก้อนนี้พิเศษสุดนะครับเดี๋ยวท่านผู้ชมผมถ่ายให้ดูทุกมุมเลยนะครับเห็นไหมครับเนื้อพลอยโปร่งใสส่องไปที่ไหนสว่างไสวไปทั่วนะครับนี่ขนาดไฟฉายธรรมดานะครับชัดเจนนะครับผมจะพลิกอีกด้านให้ดูนะครับ เห็นไหมครับ เนื้อพลอยโปร่งใสทะลุเลยนะครับส่องไปที่ไหนเห็นไหมครับพิเศษสุดตรงนี้นะครับหาที่ไหนในโลกนี้ไม่มีนะครับใหญ่ที่สุดในโลกแล้วก็เนื้อพลอยสวยที่สุดในโลกด้วยนะครับชัดเจนนะครับเรียนผู้ชมเห็นไหมครับ โปร่งใสพิเศษเพราะเป็นของประเทศโมซัมบิกนะครับก้อนพลอยก้อนนี้เขาถึงโปร่งใสที่อื่นในโลกนี้ไม่ต้องมาหนักถึง4โล7ขีดเช่นนี้นะครับหนักแค่ขีดหนึ่งหรือไม่ถึงขีดไม่ถึง500กะรัตก็ทึบตันแล้วนะครับเห็นไหมครับชัดเจนนะครับเรียนท่านผู้ชมหาที่ไหนในโลกนี้ไม่มีแล้วนะครับไม่ใช่ว่าก้อนใหญ่ ที่สุดในโลกเนื้อพลอยก็สวยที่สุดในโลกด้วยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเรียนท่านผู้ชมที่ผมให้เชิญเท่าเก่า350ล้านถูกมากนะครับยังใหญ่กว่าเม็ดไพลินสตาร์ซึ่งศักดิ์ศรีเป็นแม่ทัพจะขายตั้งกว่า 10,000 ล้านนะครับที่ผมให้เชิญถูกเช่นนี้นะครับเรียนท่านผู้ชมเพราะผมซื้อมานะครับ มีดานก่อนนะครับ นะครับผมเห็นเนื้อพลอยโปร่งใสผมก็ซื้อมาเท่านั้นเองแต่มาทำความสะอาดสีเขาสวยเช่นนี้เนื้อพลอยก็โปร่งใสนะครับแล้วข้อสำคัญขนาดนี้ใหญ่ที่สุดในโลกก็ประเมินค่าไม่ได้นะครับถ้าดิโกมันรู้นะครับว่าก้อนนี้เป็นพลอยทับทิมสตาร์ด้วยนะครับเขาจะขายผมไม่ต่ำกว่า 1,000 ล้านนะครับผมก็ยังให้เชิญแค่350 ล้านเท่าเก่าถูกมากนะครับ ผมยังให้เชิญแค่350 ล้านเหมือนเดิมนะครับเห็นไหมครับก้อนนี้นะครับไม่ได้เป็นพลอยทับทิมธรรมชาติแล้วนะครับ ถึงเป็นก้อนพลอยทับทิมธรรมชาติมันก็ประเมินค่าไม่ได้นะครับเพราะก้อนนี้มันใหญ่มากนะครับและข้อสำคัญนะครับไม่มีที่ไหนในโลกนี้ใหญ่เท่านะครับเพราะถ้าก้อนนี้ไม่ใหญ่จริงที่สุดในโลกเมื่อถาม Google เลยเฉพาะของประเทศโมซัมบิกก้อนพลอยธรรมชาติใหญ่ที่สุดในโลกเขาคงไม่นำก้อนนี้ผมมาลงหน้าหนึ่งใช่ไหมครับเรียนท่านผู้ชมนะครับแต่มันก็ใหญ่จริงๆนะครับผมให้เชิญแค่350 ล้านถูกมากนะครับถูกกว่าเม็ดไพลินสตาร์เมื่อกี้ที่ผมเรียนท่านผู้ชมถ่ายท่านผู้ชมดูเป็นหลักฐานเม็ดหนึ่งนะครับหนัก 2.8 ขีดนะครับเบากว่าก้อนพลอยก้อนนี้ของผมนะครับที่ Google ลงว่าใหญ่ที่สุดในโลกก้อนพลอยทับทิมธรรมชาติของประเทศโมซัมบิก10 กว่าเท่านะครับผมให้เชิญแค่350 ล้านเท่าเก่าถูกมากนะครับแล้วศักดิ์ศรีนี่นะครับวงการทั่วโลกนะครับทับทิมคือราชาแห่งพลอยนะครับ น้ำดีๆสีดีๆแพงกับเพชรนะครับไพลินสตาร์เม็ดนั้นนะครับศักดิ์ศรีสู้ไม่ได้ถูกกว่า10 กว่าเท่านะครับผมเรียนท่านผู้ชมนะครับเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมนะครับที่เป็นมหาเศรษฐีไม่ว่าท่านสุภาพบุรุษหรือท่านสุภาพสตรีนะครับที่ชอบสิ่งที่เป็นหนึ่งเดียวในโลกนะครับไม่มีใครเหมือนและไม่เหมือนใครและมีคุณค่าและข้อสำคัญนะครับเป็นก้อนพลอยทับทิมราชาแห่งพลอยธรรมชาติของประเทศโมซัมบิกที่ก้อนใหญ่ที่สุดในโลกนะครับมาเชิญก้อนนี้ไปเสริมบารมีมีแต่ได้กับได้นะครับหนึ่งมาเชิญกับผมนะครับก็ได้ร่วมมหากุศลต่อยอดสร้างโบสถ์กับผมนะครับสมบัติผัดกันชมนะครับที่ผมนำมาเสนอนะครับผมต้องการรวบรวมเงินไปต่อยอดสร้างโบสถ์ที่ผมเป็นเจ้าศรัทธามาเกิน10 ปีแล้วนะครับ แล้วสองนะครับ ท่านก็ได้สิ่งที่เป็นหนึ่งเดียวในโลกและใหญ่ที่สุดในโลกนะครับเมื่อถาม Google คือก้อนพลอยทับทิมธรรมชาติของประเทศโมซัมบิกซึ่งเมื่อไปถาม Google เมื่อไหร่นะครับจะลงหน้าหนึ่งว่าใหญ่ที่สุดในโลกตลอดกาลนะครับแล้ว3นะครับเมื่อท่านต้องการได้เงินเสนอขายนะครับท่านสามารถพูดเลยนะครับว่าก้อนนี้ใหญ่ที่สุดในโลกเมื่อถาม Google นะครับก้อนพลอยทับทิมธรรมชาติของประเทศโมซัมบิกใหญ่ที่สุดในโลกเมื่อถาม Google เขาจะลงหน้าหนึ่งว่าใหญ่ที่สุดในโลกตลอดกาลนะครับเรียนท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นนะครับมีโอกาสรีบมาเชิญนะครับผมไม่เชิญเท่าเก่านะครับถูก350 ล้านนะครับเรียนท่านผู้ชมนะครับ มันไม่ธรรมดานะครับแล้วนี่มันทับทิมสตาร์นะครับเจอช่างดีๆนะครับมาทำหลังเบี้ยนะครับจะได้ไม่ต่ำกว่า 10,000 กะรัตคือ2 กิโลขึ้นไปนะครับประเมินค่าไม่ได้นะครับจะใหญ่ที่สุดในโลกที่ประเมินค่าไม่ได้เม็ดไพลินสตาร์เม็ดนั้นหลบไปเลยนะครับเพราะจะเล็กกว่าเยอะเลยนะครับเพราะหนักแค่ 2.8 ขีดเพราะฉะนั้นมีโอกาสรีบมาเชิญไปนะครับเบอร์ศัพท์ติดต่อผมนะครับ 081907111179 และ 0996197884 นะครับผมอยู่กรุงเทพฝั่งธนนะครับท่านผู้ใดมาก่อนก็ได้ก่อนนะครับและวงเล็บนะครับถ้ามีวัคซีนป้องกันไข้หวัดโควิด -19 ได้นะครับผมบอกท่านผู้ชมนะครับ350 ล้านผมไม่ให้เชิญแล้วนะครับผมจะใจเย็นๆเหมือนพ่อค้าเพชรพลอยชาวศรีลังกาซึ่งมีเม็ดไพลินใหญ่สตาร์ใหญ่ที่สุดในโลกเบากว่าผม10 กว่าเท่าจะขายกว่า1 บาทก้อนนี้ผมจะขายไม่ต่ำกว่า 1,000 ล้านนะครับเพราะฉะนั้นมีโอกาสรีบมาเชิญไปนะครับถ้ามีวัคซีนเมื่อไหร่ผมไม่ให้เชิญแล้วนะครับ350 ล้านบอกตรงๆนะครับเพราะผมมีเงินเป็นหมื่นล้านพันล้านไปหาทั่วโลกก็จะไม่มีทางได้ก้อนพลอยทับทิมสตาร์นะครับสีสวยกุหลาบแดงอ่อนเช่นนี้แล้วเนื้อพลอยโปร่งใสหนักถึง4 โล 7 ขีดหาที่ไหนในโลกนี้ไม่มีคำว่ามีนะครับเพราะฉะนั้นท่านผู้ใดมาก่อนก็ได้ก่อนนะครับซื้อไปมีแต่ได้กำไรนะครับจะหาผู้วันน่าจะหาคนเชิญต่อนะครับประกาศให้คนเชิญจะเปิด 50,000 ล้านเนี่ยไม่เคยกล้าว่าเลยเพราะมันใหญ่ที่สุดในโลกนะครับมันประเมินค่าไม่ได้เรียนท่านผู้ชมนะครับผมอยู่วงการค้าขายพลอยมาหลายสิบปีแล้วนี่มันเป็นทับทิมสตาร์นะครับเห็นไหมครับเหลือบสตาร์หนาปึกเลยนะครับท่านมีแต่กำไรนะครับเชิญแค่350 ล้านนะครับเพราะฉะนั้นนะครับท่านผู้ชมที่มีปัญญามีบุญมีบารมีเป็นมหาเศรษฐีไม่ว่าสุภาพบุรุษหรือท่านสุภาพสตรีใครมาก่อนนะครับท่านผู้ใดมาก่อนก็ได้ก่อนนะครับเรียนท่านผู้ชมนะครับแล้วก้อนนี้นะครับสวยงามนะครับธรรมชาตินะครับตั้งโชว์ได้นะครับมี5เหลี่ยมนะครับเท่ากับ20 ก้อนนะครับเรียนท่านผู้ชมเห็นไหมครับเหยินหยางนะครับเป็นรูปหัวใจนะครับและเรียนท่านผู้ชมนะครับ ก้อนนี้นะครับตั้งได้ถึง20 แบบนะครับ แล้วเรียนท่านผู้ชมนะครับผมไม่ต้องอธิบายมากนะครับสรรพคุณของพลอยทับทิมราชาแห่งพลอยนี่นะครับ ในตำราต่างๆทั่วโลกนะครับผมจะเรียนท่านผู้ชมนะครับ รวมทั้งประเทศไทยนะครับว่าท่านผู้ใดได้พลอยทับทิมธรรมชาติมาครอบครองไม่ว่าจะก้อนเล็กหรือก้อนใหญ่ก้อนใหญ่ๆเช่นนี้ยิ่งดีนะครับ จะดึงสิ่งดีๆที่คนเราต้องการมีครบครอบจักรวาลเลยนะครับแล้วก็ยังบำรุงเลือดนะครับช่วยสติปัญญาดีช่วยจิตใจกล้าหาญและข้อสำคัญก้อนนี้เป็นก้อนพลอยทับทิมธรรมชาตินะครับไม่ผ่านความร้อนนะครับจะมีพลังขึ้นแม่เหล็กพลังชีวิตพลังจักรวาลมหาศาลอีกนะครับนักวิทยาศาสตร์ได้บอกถึงสรรพคุณของราชาพลอยทับทิมธรรมชาติพลังขึ้นแม่เหล็กหรือพลังชีวิตพลังจักรวาลนะครับจะช่วยระบบร่างกายคนเราร้อนเย็นนะครับธาตุน้ำธาตุลมธาตุดินธาตุไฟสมบูรณ์ balance ก็จะไม่เจ็บป่วยได้ง่ายนะครับเห็นไหมครับสรรพคุณของราชาแห่งพลอยทับทิมธรรมชาตินะครับเสริมบารมีเลี้ยงทำให้คนเราแข็งแรงนะครับเพราะฉะนั้นมีโอกาสไม่ควรพลาดนะครับท่านผู้ใดมาก่อนก็ได้ก่อนนะครับ350 ล้านเองนะครับถ้ามีวัคซีนป้องกันโควิด นะครับไข้หวัดโควิด-19 ได้นะครับก้อนนี้นะครับผมจะให้ใช้ไม่ต่ำกว่าพันล้านนะครับและเดี๋ยวท่านผู้ชมนะครับท่านผู้ชมไปติดตามดู YouTube ผมได้นะครับผมยังมีสิ่งที่เมื่อถาม Google ใหญ่ที่สุดในโลกอีก19รายการนะครับว่างๆไปติดตามชมดูได้นะครับผมไม่ต้องอธิบายเยอะนะครับว่างๆไปติดตามชมรับรองนะครับไม่ผิดหวังถ่ายไว้600กว่าคลิปนะครับทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมลงใน Google นะครับYouTube นะครับเป็นหนึ่งเดียวในโลกที่มีคุณค่าหมดนะครับและข้อสำคัญนะครับเมื่อถาม Google ใหญ่ที่สุดในโลกถึง19รายการไม่มีที่ไหนในโลกนี้จะมีโพสต์ ที่ใหญ่ที่สุดในโลกถาม Google ใหญ่ที่สุดในโลกเยอะเท่าผมนะครับอย่าลืมไปติดตามชมนะครับเรียนท่านผู้ชม